สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ต่อไปเราจะมาตัดเชือกสีแดงออกนะคะ เพื่อนๆถัก ให้เหลือประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เพราะเราจะมัดปูนะคะ เราตัด สีแดงออกก่อนนะคะเพื่อนๆ กรรไกรก็ไม่คมเลยเพื่อน <laughs> เราจะมัดปูก่อนนะคะ ตัดฝั่งนี้ด้วยค่ะเพื่อน เพื่อนๆค่อยลนเชือกทีหลังก็ได้นะคะ นี่เราตัดออกก่อนแล้วเราจะมัดปูก่อน ส่วน สีแดงนี่เราไว้ลนทีหลังจ้า เอาไฟแช็กลนเอานะคะ มัดปูเลยจ้า ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ แล้วต่อไปเราจะเก็บ แหย่เชือกนะคะ เนี่ยประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ไม่ห่างมาก เราจะเก็บปลายเชือกแหย่รูนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป